ทำซอสข้าวผัดของคุณละอองนะ แบบง่ายที่สุดคือผัดข้าวกับไมโครเวฟนะ ซอสตัวนี้เนี่ยไม่ใช่สูตรคีโตนะ สูตรคีโตคือจะเป็นสูตรที่แบบลดโซเดียมหรืออะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นแบบสูตรธรรมดานะ เป็นสูตรเพื่อสุขภาพ ทุกคนเราแค่มีข้าวสวยนะ แล้วก็มีไข่สองลูก แล้วก็มีซอสข้าวผัดเท่านั้น เอาเข้าไมโครเวฟเรียบร้อยเลย และอันนี้นะทุกคน ยูมีแบบกุนเชียงย่างกับหม้อทอดไร้น้ำมันนะ คือสูตรที่ยูทำตอนนี้คือไม่ใช้น้ำมันในการผัดข้าวด้วยนะ โดยใช้ที่แบบว่าข้าวเปล่า ไข่ แล้วก็ซอสผัดข้าวเนี่ยนะ อันนี้คือยูทำสูตรเหมือนในการ์ตูนอนิเมะผัดไข่ในตำนานเลยแบบนี้นะ แล้วอยากจะมาทำกับไมโครเวฟนะ เรียบร้อยก็คือ 1 ช้อนนะ ข้าว 1 ถ้วยคือประมาณ 150 กรัมนะทุกคน คือขึ้นอยู่กับปริมาณข้าวนะ หรือข้าวผัดอันนี้ ทุกคนดูสีสวยมาก คือสามารถเอาไปผัดกับกระทะด้วยก็ได้นะ หรือจะไปทำไข่